โย่สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม ทูมไทม์นะครับ วันนี้ เราอยู่ เกม Minecraft Server นะฮะ ตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราอย่า อย่าเล่น เราอย่าเปลี่ยนบรรยากาศ มาเปลี่ยนเป็น Lucky Block กันบ้างครับ จาก คลิปที่แล้วที่เราเล่น อ่าทำลายเตียงครับ ทุบเตียงนะครับ โอ้โห ของผมนี่แพ้ตลอดนะ แต่ว่า ผมก็เลยให้มันชนะไปนะ ครั้งนี้ เรา เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศไปเนาะ เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ชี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 โอ้ชีชีชีโอ้ชีชีลาวา ฮัลโหล โอเค ถอยก่อน ลาวาไม่เอา กูไม่ยุ่ง เฮ้ย ชิบหาย เอ้ย อ๋อ ไม่มีอะไรอะ เฮ้ย ได้เลย โอ้โห ตรงขา โอ้ย คราฟเลย คราฟเดี๋ยวนี้เลย ฮะ ทำไมกูคราฟสองอันวะ อ๋อ บั๊กเปล่าวะ เออ นี่อย่าบอกครับไม่ได้อ่ะ กูว่าแล้ว เฮ้ย ทำมันครับไม่ได้วะ บั๊กเหรอ นี่ไงเนี่ย ใส่เลย โอ้โห แอปเปิลทอง อ๋อ นี่ไงได้ละ แต่ว่ามันบั๊ก โอ้โห บั๊กอะไรเนี่ย เดี๋ยว เซิร์ฟบั๊กปะ เฮ้ย เดี๋ยว อือหือ บั๊ก บั๊กอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย ขออนุญาตปรับอะไรได้ปะ กราฟิกอะ โอ้โห บั๊ก บั๊กอะไรก็ไม่รู้อะ เออ อืม อะไรวะ อ๋อ โอเค สรุปน่าจะบั๊กโอเค ดูละ ดูโครงสร้างละ เอาแล้ว lucky block กูอะ เอา แต่ สุดท้ายเราก็ไม่มี pickaxe ด้วยไง โอ้โห พระเจ้า พระเจ้าช่วยกล้วยตาก ทุบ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 อยู่นี้เลย ทุบทั้งหมด มันจะได้ drop เยอะๆอุ้ยอันนี้ได้เนี่ย โอ้โห เกาะ โอ้ได้เกาะป้องกันด้วย ดี ดีเยี่ยมเลย อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เราสามารถไป อ๋อ เราสร้าง เพิ่มหัวใจ เพิ่มใจแต่ไม่เพิ่มเธอ โอ้โห แต่เรา อ้าว ทำไมเหลือแค่นั้นวะ เดี๋ยว เฮ้ย อ้าว เหลือคนเดียว อะไรวะ เหลือคนเดียวยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน มันอยู่ไหนกัน เดี๋ยวไปหานะ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย ถ้ากระโดดนี่นี่ตกเลยนะ โอ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นเลย นู่นเนี่ย หินหัวหัวโผล่หลังไวๆ หลังไวๆเลย อยู่ดีเฮ้ยคนวันเนี้ย เก็บไปก่อน ได้เพิ่มได้เพิ่มหัวใจ ได้ได้เพิ่มขึ้น อืดขึ้น เอาวอล์กมา สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนทำอะไรครับ เพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไร เฮ้ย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 เดี๋ยวจะตบกูไอสัตว์ไม่ได้ได้หรอกไม่ได้หรอก มาสิมาสิครับ มามาดิ เป็นนักตบใช่ไหมอืมไม่ต้องธนูเลย กูเหนียว มา มึงเล่นที่อะไร โอ้โหโอ้โห ไปแล้วครับกูไม่อยู่แล้ว อูไอ้กูหนีสิเฮ้ยอ่าเอือตาย <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย ไม่มีให้กังให้ให้กูตั้งตัวยังไงเนี่ย <laughs> สุดท้ายก็โดนตุ๋ยตูด เอ้ยซอมบี้มาโอ้พ่อมึงโอ้ซอมบี้ไปเหอะครับโอ้กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วครับซอมบี้จ๋า น้องไม่อยู่แล้วพี่ไม่อยู่แล้ว ช่วยด้วยช่วยตีด้วยเออ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ในนั้นได้ไงเนี่ย เอากูออกไปที่เออ โอ้โหได้อะไรเนี่ยโอ้ ในม้าม้าสีหมอก อันนี้อะไรเอ่ยโอ้โหตัวครับ อ่ะคราวนี้ ครับอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โหลืมดูชายพัสยาแล้วเหรอ โอเค ไม่รู้เวลาครับไม่ชอบเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย ไม่ชอบไม่ชอบค้างไม่ชอบอะไรก็ไม่รู้อะ อาจจะเป็นที่เครื่องก็ได้เครื่องมันรีเลย์อยู่อะ เก็บเป็นทองกันเลย เดี๋ยวตาย นี่เพื่อนเราหมดเลย ทั้งสามคน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอะไรครับ อ๋อดูอะไรครับ เดี๋ยวกิน โอ้โหเพื่อนเรานี่ฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์ นี่เพื่อนเรานี่ฆ่าสัตว์เลย ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โอเค เพื่อนเราไปทางนี้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปทางนี้ดีกว่า โอ้โห โอ้โห พ่อมึง ไอสัตว์ดีว่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ทั่วทิศ มึงมารอบทิศนี่ไงเนี่ย ไปเถอะ ไม่อยู่แล้ว อืม กูสู้ไม่ได้แล้ว เพราะกูมีมีไม่มีอาวุธ มีแต่ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ลืมไปว่ากูมีแต่ดาบด้วยว่ะ ทีมเรา ทีมเราสีอะไรวะ อ๋อ ทีมเราสีเหลือง อ๋อ ทีมเราสีแดง อ๋อ ทีมเราสีเขียวอ่ะ ตาย เอื้อ โอเค เพื่อนเราซื้อให้แล้ว ขอบคุณมาก ขอบใจมากเพื่อนรัก เราจะพักดีเพื่อนต่อไปนะ โอเค กูได้กางเกงอะ เรียบร้อย เอ้ย ไอแดงไง แดงใบหลี ไม่ใช่อะ มีแต่แดงใบลี่ มึงจะเนอร์ทำไมเนี่ย เรื่องหาห้องเลย อุ้ย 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 มึงมาจากไหนเนี่ย เออ ตาย <laughs> อยู่ดี อยู่ดี โดนเล่นทีเถอะเลย เอ้ย เล่นทีเผลอเลย เออ ยังไม่ทันได้สู้เลย โดนตุยตูด โอ้โห เพื่อนไปที่อื่นได้ไหม กรุณาช่วย โอ้โห มีกล่องนี้เนี่ย โอ้โห มี มีธนู มีดาบ แต่ไม่มีลูก นั่นแหละ มันไม่ให้ลูกมา มันไม่มีลูก ลูกให้เรา ไม่ใช่แล้ว อันนี้เป็นลูกในท้องเปล่า มึงเล่นมุกอะไรของมึงเนี่ย เออ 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 โอ้โห เพื่อนเรานี่แย่ง แย่งเอา แย่งเอา โอเคค่ะ เพื่อน ให้ใส่เกราะก่อน โอเค หายแล้ว โอ้โห จะเผาบ้านเผาเมืองเลยเหรอ ไม่บอก แต่ว่าไม่มีที่ปิกที่ขุด pickaxe แค่นั้นแหละ แล้วจะไปยังไงเนี่ย ไม่ ไม่มีที่ขุดอะ เออ ให้เพื่อนเราต่อให้แล้วกันนะ หน้าที่เราก็มีแค่เนี้ย เฮ้ยเพื่อน เอา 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 ติดพิษ ติดพิษ โอ้ ใส่เสื้อเลย ใส่เสื้ออย่างนี้เลย เฮ้ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มสิ ใส่แอปเปิลดิวะ โอเค ได้ละ อืม อืม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว silverfish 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 ไม่ได้ไม่ได้เราเราไม่ได้แอมฉันหรอก เออเธอไม่ได้แอมกับเราหรอนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาไงมายังไงมึงมายังไงตกไปซะไอเวน มาไงก่อน เออ เราเห็นนะ เราเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอ๋อเพื่อนเราเองโอ้โหตกใจคือว่า ว่าทีมพวกมัน เฮ้ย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 ตีตีตีโอ้โหมันมีดับไฟโอ้โห โอ้โหไฟเยอร์ โอ้โหถอยถอยถอยโอ้โหลาวาอะไรเนี่ยโอ้โหยี่ห้าเนี่ย อยู่กูตาย โอ้เกือบตายโอ้ย เกาะไม่ได้ช่วยเลยอ่ะกินเลือดกัน อ๋อเราฮิวเลือดตัวเองได้ว่ะ ลืมไป ลืมไปว่าเราฮิวฮิวได้ ยากเออว่ะ ให้อยู่อยู่บ้านไปก่อน แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เออ เอากระโดดปึ๊บ เฮ้ยซูมซูมสัก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่หยิบละไอชิบหายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ถอยไปเลยถอยไป เจ้าถอยไป เอ็งอะถอยเอือตาย <laughs> ตายอีกแล้ว โอ้โห วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ขยันตายตลอดเลย อันนี้คืออะไรวะที่แค่นี้ อ๋อ อันนี้เรื่องระดับเหรอ เอ้ย silverfish ไม่เอาอู้อุ้ย silverfish จากกายที่กูเหนื่อย silverfish ไม่เอาเอ้ยอย่ามาทางกูสิเอ้ย หมาย ยังมาทางกูอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไม้วางหาพ่อมึงเลย เอ้ยเอือ เอือตาย เชย ตายเพราะ silverfish เลยเนี่ย โอ้โห อ้าว silverfish ทำเราตาย โอเคลงได้ นี่เกมยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอันนี้คือน้ำใช่ไหม นี่อ่ะ ทุบสิเฮ้ย ขอไปขอแยกไปดูข้างหลังก่อนนะ เอ้ยลาวาไม่เอาไม่เอา กูไม่เอากูกูไม่เอาลาวากูไม่ชอบ กูไม่ชอบลาวาเออ น้ำชื่อชีวิต เอ้ยลาวาเอียวโอ้โห โอ้โหขยันเหลือเกิน ใครเอาลาวาไว้ใกล้ๆกันเนี้ยเอ้ยชิบหายเอ้ยเกือบ เดี๋ยวกูโดนอีกไหมเนี่ย โดนแล้วโดนอีกไหมเนี่ย ซอมบี้ไปไกล ไปไกลๆไปไกลกันหน้ากูเลยนะไม่ต้องยุ่ง เราไม่เราเราไม่ยุ่งกันอีก โอ้โหม้า ม้าก็ร้องฮีฮีแฮะก็ร้องแบะแบะ มาร้องฮีเบะฮีเบะ <laughs> นี่ร้องเพลงอะไรเนี่ย โอ้ใช่เวลาหาความสุขคนนี้ไหมเนี่ย อืม โอเค โอ้โหโอ้โห มาข้างหลังโอ้โห ไม่อยู่แล้วครับ มันมาแล้วมันมาแล้ว มีไอ้ทองเอ้ยใครใครวางละวะ อ๋อตกใจอ๋อเพื่อนเราเอง <laughs> หลอนหมดเลยเอ้ยอย่าตกนะโอ้ไม่เอาไม่เอาอย่าตกไม่เอา อย่าเล่นแบบนี้มันอันตราย เออ เฮ้ย ใครวางลาวาเฮ้ย มึงเป็นอะไรมึงชอบเรามึงเป็นอะไรกันแล้วลาวานักนักหรอหึ มึงเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งดักกูไอ้สัตว์ โอ้โห เพื่อนแกล้งกันเองว่ะ อะไรครับเนี่ย โอ้โหสเกล ขอของก่อน โอ้โหอะไรเนี่ย เฮ้ยฆ่าอันนี้ต้องฆ่ามัน เราไม่มีอาวุธ อย่ามาหาเราเลยสเกลจ๋า พี่ขอโทษ โอเค ได้อาวุธแล้วฮ่าฮ่า โอเค ไม่ลองอะโอ้โห นี่เป็นปีศาจกันหรือไง นิ่งๆเลย อยู่นิ่งๆเฮ้ยทำไมโดนทำไม อ๋อทำไมมันฆ่าไม่ตาย โอ้โห ไปแล้วไม่อยากอยู่ใกล้มันแล้ว พี่ไปพี่ไป เออ ทะเลทาร่า ใส่เกราะไปเลย โอเคฆ่าสเก็ตได้แล้ว เมื่อจะยิงโดนสักทีเนี่ย อ๋อมันตายแล้ว ไม่มีอะไรเลยโอ้กาก พอดีว่ามีคน แชร์ Messenger มานะครับ คือผมยังไม่อ่านนะ ตอนนี้แค่เกมอยู่ เดี๋ยวค่อย ใครไลน์มาฮะ ก็ ใครเอ่ยขอดูก่อน อุ๊ย น่าเป็นพวกสามพี่น้องเลยนะ ไม่คงไม่ใช่แฟนนะ คงไม่ เดี๋ยวกู เดี๋ยวบางคนคิดไปไกล ไม่ใช่เลย อือหือ เมื่อกี้เราตกอีกรอบหนึ่งใช่ไหม คราวนี้เราก็ตกอีก ตกแล้วตกเล่าอีก โอ้ ขยันตกนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ซอมบี้ โอ้โห ออกเถอะ กูไม่อยู่แล้ว เปิดไปก็เจอระเบิด โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียว มึงอย่า มึงอย่าหากูแล้วกัน เอ้ย เอียะ ซอมบี้เอียะ ซอมบี้เอียะ อีกแล้วเหรอ นายเอียะเหรอ ซอมบี้ อ่าอีกแล้วนะ โอเค ขโมยชุดชุดมันใส่ได้ไหม ได้อยู่ ได้แหละ ไม่ใช่ได้อยู่หรอก อ้าว กางเกงกางเกงทองหายไปไหนเนี่ย ทองไม่เห็นมีอ่ะ เอา เอาซอมบี้ถูกจำจำนี้ อยู่ในนี้นะนะ เสื้อทอง มึงเป็นอะไรกับทองมากมีเนี่ยหึ เสื้อเกราะ โอ้โห เพื่อนโยนดับทิ้ง เฮ้ย เกือบแล้ว เฮ้ย เกือบตกไม่ใช่ไอ้แค่นี้ โอเค ได้หมดแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ แค่ลองยิงว่าเป็นไงแค่นั้นแหละ แค่จะมาทดสอบอาวุธ มึงจะใช้เกาะไหนดีวะ เออ ใช้เกาะทองกัน มัน ดูดูมีราศีดีไหมเนี่ย แต่แต่ว่าไม่มีดาบแค่นั้นแหละ จบไหม อือหือ ระเบิด นี่ไงเนี่ย ขวานเรา ขวานฟ้าหน้าดำ เอานี้ขึ้นมา ดีเลย มาแล้ว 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 นี่ไง มาแล้วไง มันมาแล้วครับ จังหวะนี้ ไปไหนครับ อืม ทำไร ทำไร ต้องยิงเผื่อ โอ้โห มีแดน นี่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 ก็ได้ เพื่อนอย่าบังดิ ขยับไปหน่อย เพื่อนอย่าบัง โอเคไปได้ อ้าว แล้วกูไปยังไงเนี่ย กูไม่มีบล็อกต่อตัว อ้าว ชนะแล้ว โอ้ ขอแสดงความยินดีกับทีมเราด้วยนะ ที่ชนะไปอย่างราบรื่นดีนะครับ ก็ คลิปนี้เราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ไปสนุกกันใหม่ในบันเทิงหน้านะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับบันเทิงหน้า สวัสดีครับผม